พระขาววาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาระสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโรปุริสาธรรมมาสาริสตถาเทวมนุสานังพุทโภคขาวติสวาคาโตภักข่าวตาธรรมโมสั ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆญาญาปาติปันโนภคา ภะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสายุคานินาบุริสาปุกะลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันชะ กะรนิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสัตติโสภ พระคาวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมมาสารธิสาธาเทวมนุสานังพุทโภคะวาติสวาาโตภะขาวะตาธรรมโมสั ันธิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภคา ภะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจาตาริปุริสยุคานินาถุริสปุกลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักกิเนโยอัญชา การณิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรโภุริสธรรมมาสาริสาถาเทวะม มนุสสานังพุทธโธภะคาวาติสวากาโตภะคะวาตาธรรมโมสันทิฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคาวาโตสวกาสังโฆ โอจุปาติปันโนภคาวะโตสาวกสังโคยายาปาติปันโนภคาวะโตสาวกสังโคสามีจิปาติปันโนภคาวะโตสาวกสังโคยาทีทางจาตาริปุริสาุคานินาทปุริสาโปคลาเอสาภาคาวะ โตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชาลีกรณิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสาตต